สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในรายการ Focus Game Channel วันนี้ก็แบบผ่านวันแม่ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลงคลิปวันแม่ เดี๋ยว Focus ก็จะมาเขียนคำว่าเรารักแม่กันไปดูกันมาเดี๋ยวเขียนคำว่า เรา นี่ รัก แม่ อีกครั้ง คราวนี้จะเขียนแบบนี้ เดี๋ยวเริ่มเขียน เรา รัก แม่นี่ ต่อไปเขียนตัวใหญ่ เรา รัก แม่ นี่ เรารักแม่แล้วก็อีกตัวเรา รัก แม่ เขียนหัวใจด้วยเขียนหัวใจด้วยทุกคนเรารักแม่ นี่ หัวใจ โอเคถ้าแบบทุกคนรักแม่ก็อย่าลืมเม้นมาบอกวันแม่ด้วยนะแล้วก็บ๊ายบาย